แต่ทีนี้ล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์น่าสนใจเพราะกลายเป็นว่ารัฐบาลจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยออกมาแลกวิวาทะเดือดนะคะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทาคาอิจินะคะซึ่งก็คือเป็นผู้นำคนใหม่ของญี่ปุ่นเป็นนายกหญิงคนแรกของญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปกล่าวต่อสภานะคะไปตอบคำถามของคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งในสภาถามเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะคะ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่เธอกล่าวกับสภาบอกว่าหากว่ามันมีการบุกไต้หวันเกิดขึ้นเนี่ย ญี่ปุ่นจะทำอะไรนะคะญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะ ส่งนะคะอาจจะระดมกองกำลังป้องกันตนเองเนี่ยออกมาตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมองว่า หากการบุกไต้หวันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบนะคะเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนนะคะความเห็นนี้มันเลยทำให้ฝ่ายจีนไม่พอใจอย่างมากค่ะ โดยย้อนไปดูนะคะรายละเอียดของคำพูดของทาคาอิจิที่ก่อให้เกิดปัญหาโต้เถียงโต้แย้งกันก่อนนะคะ นายกญี่ปุ่นเนี่ยไปกล่าวต่อคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งของรัฐสภาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะอย่างที่บอกแล้วทีนี้มันก็มีสมาชิกสภาฝ่ายค้านเขาตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์คุกคามความอยู่รอด คำว่าสถานการณ์ที่คุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นศัพท์ทางกฎหมายที่ บัญญัติมาในกฎหมายปี 2015 นะคะ มันจะเปิดทางให้นายกญี่ปุ่นเนี่ยสามารถระดมกองกำลังป้องกันตนเองออกมาปฏิบัติหน้าที่ออกมาตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้ โดยในกฎหมายดังกล่าวที่พูดถึงไปนะกฎหมายในปี 2015 เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายป้องกันร่วมนะคะเป็นกฎหมายด้านความมั่นคงแล้วก็เป็นที่ถกเถียงมากในตอนที่มีความพยายามผ่านกฎหมายนี้ออกมาจนผ่านออกมาสำเร็จนะคะเพราะว่าตัวกฎหมายเนี่ยคือมันไปขยายบทบาทขอบเขตดำเนินการที่กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นสามารถทำได้โดยมันเปิดทางให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถส่งนะคะกองกำลังป้องกันตนเองเนี่ยออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะปกป้องตนเองหรือพันธมิตรใกล้ชิดที่ถูกโจมตี หากว่านะคะมันมีเงื่อนไขหากว่าความอยู่รอดของญี่ปุ่นเนี่ยมันถูกคุกคามจากการโจมตีนั้น กฎหมายนี้เนี่ยมันถูกผ่านในปี 2015 คือสมัยนั้นญี่ปุ่นยังมีนายกรัฐมนตรีชื่อชินโซอาเบะนะคะซึ่งก็เป็นสายเหี่ยวในด้านการต่างประเทศแล้วก็ต้องถือว่าเป็น mentor นะคะเป็นครูทางการเมืองของทาคาอิจินายกญี่ปุ่นคนปัจจุบันด้วย ซึ่งกฎหมายเมื่อปี 2015 ในกฎหมายความมั่นคงฉบับนี้มันก็ถูกมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนจุดยืนนะคะเรื่องของนโยบายความมั่นคงที่มัน เป็นการเปลี่ยนจุดยืนครั้งสำคัญนะของญี่ปุ่นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพยายามที่จะมีแนวทางฝ่ายสันตินะคะมาโดยตลอดแล้วก็เกิดการประท้วงมากมายในช่วงที่มีการผ่านกฎหมายออกมานะคะ เพราะว่ามันมีความกังวลว่าหากนะคะ กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเนี่ยสามารถดำเนินการในเรื่องของการป้องกันร่วมนะคะในเรื่องของการตอบสนองหากว่าประเทศพันธมิตรของตัวเองเนี่ยถูกโจมตีแล้วการโจมตีนั้นมันมาคุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่คนออกมาต่อต้านกฎหมายนี้เขากลัวกันก็คือกลัวว่าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่สหรัฐมาปฏิบัติการทางการทหารในภูมิภาคเนี่ยมันหมายถึงว่าญี่ปุ่นอาจจะต้องถูกดึงเข้าไปสู่ความขัดแย้งนั้นด้วยทีนี้ อันนี้ก็คือเป็น แบ็กกราวด์นะคะถึงเรื่องของสถานการณ์คำว่าสถานการณ์การคุกคามความอยู่รอดเนี่ยทำไมเรื่องนี้มันถึงถูกเอามาถกเถียงนะคะในสภาของญี่ปุ่นแล้วมันก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทีนี้พอสมาชิกสภาฝ่ายค้านก็ถามเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของคำนิยามนะคะสถานการณ์คุกคามความอยู่รอดเนี่ยถามกับนายกญี่ปุ่นนายกญี่ปุ่นก็ตอบบอกว่าเรื่องสถานการณ์คุกคามความอยู่รอดเนี่ยคือเธอก็ยกตัวอย่างว่าสถานการณ์อะไรบ้างที่มันอาจจะหมายถึงการคุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่นแล้วมันจะต้องทำให้กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นเนี่ยออกมาตอบสนองต่อเหตุการณ์นะคะเธอยกตัวอย่าง ออกมากรณีไต้หวันแล้วมันก็ทำให้เป็นประเด็นเพราะเธอบอกว่า ความพยายามควบคุมไต้หวันอย่างสมบูรณ์โดยจีนด้วยการใช้เรือรบและกำลังทหารเนี่ยมันอาจจะ เข้ากับคำจำกัดความของคำว่าสถานการณ์ที่คุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่น แล้วก็บอกว่าหากเกิดการโจมตีเรือรบสหรัฐที่ถูกส่งไปทลายการปิดล้อมของจีนต่อไต้หวันก็อาจทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องทางการทหารเพื่อปกป้องตนเองและพันธมิตร การโจมตีไต้หวันอาจทำให้ญี่ปุ่นต้องส่งกองกำลังป้องกันตนเองออกไปหากว่าความขัดแย้งดังกล่าวเป็นอันตรายต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นายกทาคาอิจินะคะได้ตอบคำถามของคณะกรรมาธิการในสภาซึ่งหากว่าเราไปมองนะคะว่าทำไมหากว่ามันมีการปิดล้อมการบุกไต้หวันขึ้นมานะคะในฉากทัศน์นั้นทำไม ญี่ปุ่นถึงมองว่ามันจะคุกคามความอยู่รอดของตัวเองเนี่ยก็คือถ้าเราไปมองจากบริบทที่ตั้งนะคะก็ต้องบอกว่าไต้หวันเนี่ยอยู่ใกล้ญี่ปุ่นมากนะคะอยู่ห่างจากญี่ปุ่นแค่ประมาณ110กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็น่านน้ำรอบเกาะไต้หวันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญด้านการค้าที่ เป็นเส้นทางที่ญี่ปุ่นเองก็ต้องพึ่งพาด้วยเช่นกัน ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของฐานทัพสหรัฐขนาดใหญ่ด้วย ทีนี้พอผู้นำญี่ปุ่นพูดแบบนี้ต่อสภานะคะแน่นอนมันมีรายงานข่าวออกมาถึงสิ่งที่เธอพูดนะคะเรื่องนี้มันก็เลยไปสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายจีน โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเสี่ยเจี้ยนเป็นกงสุลจีนประจำนครโอซาก้านะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านบัญชี X การโพสต์ข้อความของเขาเนี่ยคือมันเป็นการทวีตรีทวีตข่าวของทาคาอิจินะคะที่พูดถึงประเด็นไต้หวันเนี่ยเป็นการรีทวิตข่าวแต่ขณะเดียวกันก็มีการพิมพ์แคปชั่นนะคะไปด้วยแล้วก็เป็นแคปชั่นที่มีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะบอกว่าไม่มีทางเลือกนอกจากตัดคอสกปรกนั่นออกแต่ว่า ภายหลังเนี่ยคือเขาก็ลบโพสต์นั้นทิ้งนะคะแต่ว่ามันพอดีมันมีคนแคปทันมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลญี่ปุ่น โดยมิโนรุ คิฮาระเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นบอกว่าแม้ไม่ชัดเจนว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมีเจตนาอะไรนะคะแต่กงสุลจีนประจำโอซาก้าเนี่ยใช้ถ้อยแถลงที่ไม่เหมาะสมหลายครั้งและรัฐบาลญี่ปุ่นก็เรียกร้องไปยังจีนให้ดำเนินการที่เหมาะสมก็มีการยื่นประท้วงกันไปนะคะ ส่วนเอกอัครราชทูตสหรัฐในโตเกียวเนี่ยก็เข้ามาแจมด้วยนะคะโดยบอกว่ากงสุลจีนประจำโอซาก้าเนี่ยข่มขู่คุกคามนายกญี่ปุ่นจากโพสต์ X ของเขาเนี่ยนะคะ ทีนี้จีนว่าอย่างไรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยกล่าวระหว่างการแถลงประจำวันนะคะบอกว่าโพสต์ของกงสุลจีนประจำโอซาก้าเนี่ยเป็นการตอบสนองต่อความเห็นที่ผิดแล้วก็อันตรายของทาคาอิจิเกี่ยวกับไต้หวัน แล้วก็เรียกร้องญี่ปุ่นนะคะให้ย้อนกลับไปมองความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์ของตัวเองให้ดีก็คือหมายถึงเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ส่วนฝ่ายที่ถูกพาดพิงอย่างไต้หวันเนี่ยแน่นอนนะคะไม่อยู่เฉยโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวันออกมาบอกนะคะว่ารัฐบาลไต้หวันมองคำขู่ของเจ้าหน้าที่จีนต่อญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงเรื่องจริงจังพฤติกรรมแบบนี้เกินขอบเขตความเหมาะสมทางการทูต อันนี้ก็เป็นผลพวงนะคะที่มันเกิดขึ้นตามมาเป็นลูกโซ่นะคะจากความเห็นของนายกญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ท่าทีจากฝ่ายจีนนะคะที่ได้มีการโพสต์รีโพสต์นะคะข่าวของทาคาอิจิแต่ว่ามีการใส่แคปชั่นด้วยข้อความที่มันรุนแรงนะคะก็เลยทำให้วิวาทะนะคะการโต้เถียงกันเนี่ยระหว่างฝ่ายของเจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่นกับรัฐบาลจีนมันเกิดขึ้น ก็ต้องบอกนะคะว่าถ้อยแถลงของทาคาอิจิเนี่ยมันก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ของท่าทีญี่ปุ่นต่อไต้หวันด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปนะคะนายกรัฐมนตรีคนก่อนๆของญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาก็จะพยายามเลี่ยงพูดในที่สาธารณะถึงเรื่องของฉากทัศน์ความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับไต้หวันในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะแล้วเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้มีการตอบสนองทางการทหารเกิดขึ้นอย่างไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดการรักษาจุดยืนที่มันคลุมเครือนะคะของญี่ปุ่น ไม่พูดเรื่องนี้ในที่สาธารณะแต่ปรากฏว่าทาคาอิจิเนี่ยพูดขึ้นมานะคะตอบคำถามเมนชั่นถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าง ตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะซึ่งไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเลี่ยงพูดถึงประเด็นเปราะบางเกี่ยวกับไต้หวันเนี่ยคือ ส่วนหนึ่งมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนญี่ปุ่นซึ่งเป็น2ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยคือมีสถานะความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างสงบด้านหนึ่งการที่ญี่ปุ่นไม่เคยออกมาพูดนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่าจะดำเนินการอย่างไรหากว่ามันมีการบุกไต้หวันเกิดขึ้นจะตอบสนองอย่างไรเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็ถูกมองว่าจริงๆการเงียบมันก็เป็นการป้องปรามในรูปแบบหนึ่งนะคะทำให้ฝ่ายจีนเนี่ยคือเดาไม่ออกว่าจะทำอะไรแต่อีกด้านการไม่พูดเรื่องนี้มันก็เปิดพื้นที่เปิดที่เปิดทางให้สองประเทศก็คือญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยยังคงมีความสัมพันธ์ในทางเศรษฐกิจเดินหน้ากันไปได้นะคะก็มองว่ามันก็เป็นปัจจัยแหละที่ทำให้หลายๆทศวรรษที่ผ่านมาความสัมพันธ์สองประเทศมันไม่ได้ตึงเครียดในประเด็นนี้จากประเด็นนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะการโต้เถียงเรื่องไต้หวันล่าสุดเนี่ยคือมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทาคาอิจิรับตำแหน่งนายกญี่ปุ่นได้ไม่ถึง1เดือนนะคะแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปสักช่วง2สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ไปสร้างความไม่พอใจให้กับจีนมาแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้เป็นตอนที่มีการประชุมเอเปกแล้วก็มีการประชุมนอกรอบต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะทาคาอิจิเนี่ยได้โพสต์ภาพนะคะการหารือกับผู้แทนจากไต้หวันระหว่างที่ร่วมประชุมนอกรอบเอเปกที่เกาหลีใต้ด้วยนะคะซึ่งพอโพสต์เนี่ยแน่นอนนะคะจีนก็ไม่พอใจนะบอกว่าญี่ปุ่นกำลังละเมิดสิ่งที่จีนเรียกว่าหลักการจีนเดียว แต่ว่าระหว่างที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยทาคาอิจิก็พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนด้วยนะคะผู้นำทั้งสองก็เห็นชอบเรื่องของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์แล้วก็มีเสถียรภาพระหว่างกัน แต่ทีนี้ด้านหนึ่งแม้ว่าจะพบกับสีจิ้นผิงเนี่ยแต่ว่าท่าทีต่างๆในการดำเนินนโยบายของทาคาอิจิแม้ว่าเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยก็ถูกจับตาเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยก็คือการพยายามเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันตนเองของญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้ถูกมองว่ามันก็โอเคด้านหนึ่งมันคือการพยายามป้องกันตัวเองแต่อีกด้านมันก็ถูกมองว่ามันเป็นการส่งสัญญาณการป้องปรามความทะเยอทะยานทางการทหารของจีนในเอเชียตะวันออกด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เกิดการโต้เถียงระหว่างเจ้าหน้าที่จีนญี่ปุ่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะทางนายกรัฐมนตรีทาคาอิจิเนี่ยก็ออกมาบอกว่าความเห็นของเธอต่อสภาเรื่องไต้หวันเนี่ยคือมันเป็นเรื่องสมมุติฐานนะคะคือมันมีการถามถึงเรื่องของคำจำกัดความ เรื่องของสถานการณ์ที่มันคุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่นเนี่ยเธอก็ยกตัวอย่างสร้างสมมติฐานขึ้นมาเธอก็บอกว่าพยายามจะเลี่ยงการต่อไปเนี่ยจะพยายามเลี่ยงการให้ความเห็นลักษณะนี้ต่อสภา ส่วนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังยึดมั่นต่อข้อตกลงปี 1972 ซึ่งหมายถึงข้อตกลงที่ญี่ปุ่นรับรองว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องชอบธรรมทางกฎหมายแห่งเดียวของจีนแล้วก็มีการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้เป็นปกติแล้วก็แสดงความหวังว่าประเด็นเกี่ยวกับไต้หวันเนี่ยมันจะถูกแก้ไขผ่านการเจรจาอย่างสันติ อันนี้ก็เป็นวิวาทะนะคะระหว่างฝ่ายจีนกับญี่ปุ่นต่อประเด็นไต้หวันนะซึ่ง นายกญี่ปุ่นเนี่ยดันไปพูดถึงเรื่องนี้นะคะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องวิวาทะมันอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะคะที่อาจจะบ่งบอกได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องจับตาหรือไม่นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าทาคาอิจิเนี่ยเป็นผู้นำญี่ปุ่นคนแรกๆนะคะคนแรกในรอบ นับ10ปีนะคะที่ออกมาพูดถึงนะคะประเด็นที่มันอ่อนไหวอย่างเรื่องไต้หวันโดยตรงนะคะก็แตกต่างจากผู้นำญี่ปุ่นหลายๆคนก่อนหน้านะคะที่พยายามที่จะเลี่ยงพูดถึงเรื่องนี้ทีนี้พอมันเกิดครั้งแรกขึ้นมาเนี่ยแน่นอนมันก็ทำให้ถูกจับตานะคะว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์จีนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะราบรื่นหรือไม่เพราะก็ต้องบอกว่าทาคาอิจิเนี่ยตั้งแต่กลับตั้งแต่ได้ขึ้นนะคะไม่ได้กลับนะคะได้ขึ้นคือครั้งแรกที่เป็นนายกเนี่ยก็คือถูกจับตามาต่อเนื่องตั้งแต่ได้ขึ้นเป็นนายกญี่ปุ่นนะคะว่าเอ๊ะด้วยจุดยืนของเธอที่มันค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวต่อจีนแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเธอแสดงท่าทีที่มันเป็นมิตรกับไต้หวันไปจนถึงการที่เธอพยายามนะกระชับความร่วมมือกับพันธมิตรใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้จีนจับตามองด้วยความกังวลใจนะคะก็อาจจะมองว่า ทาคาอิจิเนี่ยน่าอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่จีนมองว่าเป็นข้อท้าทายสำหรับจีนด้วยเช่นกันค่ะ